สรรพสัตว์ทั้งหลาย ต่างก็ปรารถนาความสุข ไม่ปรารถนาความทุกข์ จึงได้แสวงหาความสุข แสวงหาความหลุดพ้นจากทุกข์ ทั้งที่หนทางที่แท้จริง ที่จะเข้าถึงสิ่งเหล่านี้ได้นั้น อยู่ที่ตรงไหน จะเข้าถึงได้อย่างไรก็ยังไม่ทราบ ต่อเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เสด็จอุบัติขึ้นในโลก แล้วทรงชี้แจงแสดงธรรม ให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ได้เห็นแจ้ง ในหนทางแห่งความดี โดยการให้ทาน รักษาศีล และเจริญภาวนาเป็นต้น จึงจะสามารถเข้าถึงความสุขที่แท้จริงได้ ดังนั้น การที่เราสั่งสมบุญด้วยการให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา นับว่าเรานั้นได้ทำถูกต้อง ตามคำสอนของพระบรมศาสดาแล้ว สมควรที่จะทำให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป อย่าได้ประมาท ให้ทำด้วยความสุข ทำด้วยความเบิกบานใจ ให้มีปีติในบุญทุกครั้งที่ได้ทำไป ในชัยมงคลคาถาบทที่เจ็ด พระโบราณอาจารย์ได้รจนาเอาไว้ว่า นันโทปนันทพุจคัง วิพุทธังมหิทิง ปุตเตนะเถระพุจเคนะธัมมาปยันโต อิทุปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจอมมุนี ทรงโปรดให้พระโมคคัลลานเถระ พุทธชินโนรส ไปปราบนันโทปนันทนาคราชผู้มีความรู้ผิดมีฤทธิ์มาก โดยวิธีให้แสดงฤทธิ์ ทรมานให้สิ้นฤทธิ์ ด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น ขอชัยมงคลทั้งหลายจงเกิดมีแก่ท่าน ครูบาอาจารย์ทั้งหลายในโลกนี้ จะได้ชื่อว่า เป็นแม่พิมพ์พ่อพิมพ์ของชาติ หรือผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าลัทธิ เป็นศาสดาซึ่งได้รับการยอมรับนับถือ จากคนเป็นอันมาก ปรารถนาจะสั่งสอนลูกศิษย์ให้เป็นคนดี มีความสามารถ และอยากให้ดำเนินชีวิตอยู่บนเส้นทาง ที่ถูกต้องดีงาม แต่ก็ไม่สามารถสอนสิ่งมีชีวิตเหล่าอื่น นอกเหนือไปจากมนุษย์ได้ ซึ่งสิ่งมีชีวิตในโลกและจักรวาลนี้น่ะ ไม่ใช่มีเฉพาะมนุษย์เท่านั้น ที่ปรารถนาหลุดพ้นจากทุกข์ พบความสุขอันเป็นอมตะ มีสรรพสัตว์อีกมากมายในสังสารวัฏ ที่มีความปรารถนาอย่างเดียวกัน กับมนุษยชาติ เพียงแต่ขาดผู้รู้ผู้แนะนำ ที่มีบารมีแก่กล้า จะมาแนะนำ ให้เขาได้พบหนทางสว่างในชีวิต พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา นอกจากจะเป็นบรมครูของมนุษย์แล้ว พระองค์ยังสามารถ เทศนาสั่งสอนอมนุษย์ นาค ยักษ์ เทวดา และพรหมให้ได้บรรลุธรรมตามพระองค์ได้อีกด้วย กระทั่งพญานาคที่มีฤทธานุภาพมาก สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ ก็ไม่อาจจะเทียบพุทธานุภาพ อันไม่มีประมาณ ของพระพุทธเจ้าได้เลย คำว่าศาสดาเอกของโลกนั้น ก็คือสุดยอด ผู้แนะนำสั่งสอน ที่ทำหน้าที่ได้ดีที่สุด เก่งที่สุด เลิศที่สุด เพราะทรงสอนให้สรรพสัตว์ทุกหมู่เหล่า หลุดพ้นจากทุกข์ได้ สามารถเข้าถึงความสุขอันเป็นอมตะได้ เหมือนในเรื่องของพุทธชัยมงคลบทนี้ พระบรมศาสดา ทรงเอาชนะพญานาค นันโทปนันทะ เรื่องก็มีอยู่ว่า สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับนั่งอยู่ที่วิหารเชตวัน ทรงเข้ามหากรุณาสมาบัติ แผ่ข่ายพระญาณไปทั่วหมื่นโลกธาตุ ทรงเห็นนันโทปนันทนาคราช เข้ามาในข่ายพระญาณ ก็ทราบว่าพญานาคนี้น่ะ ดุร้ายมาก เพราะเคยสั่งสมบุญเอาไว้ในปางก่อน จึงมีฤทธิ์มาก หากพระองค์เสด็จไปโปรด ก็จะหันมานับถือพระศาสนา แล้วก็จะได้อุปนิสัย อันเป็นปัจจัยที่จะทำให้ บรรลุมรรคผลนิพพานได้ในชาติต่อไป เช้าตรู่ของวันนั้น ก่อนที่พระผู้มีพระภาคเจ้า จะเสด็จไปรับภัตตาหาร ที่บ้านของอนาถบิณฑิกาเศรษฐี พระองค์ทรงรับสั่งท่านพระอานนท์ ให้แจ้งให้สงฆ์ทราบว่า พระองค์จะเสด็จจาริกไปในเทวโลก ก่อนที่จะไปฉันที่บ้านของท่านมหาเศรษฐี บรรดาพระมหาสาวก ก็พาบริวารของตน ที่มีอภิญญา สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ ประมาณห้าร้อยรูป มาคอยรับเสด็จ เพื่อติดตามไปสู่เทวโลก ขณะนั้น พญานาค ชื่อนันโทปนันทะ เนรมิตกายประดุจเทพเจ้าบนสวรรค์ นั่งอยู่บนรัตนบัลลังก์ เสวยทิพยสมบัติด้วยความสำราญ ครั้นเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า กับพระสาวกจำนวนมากเหาะมา ก็โกรธตามประสาผู้มีทิฏฐิมานะว่า สมณะเหล่านี้ เห็นที่จะไปยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เมื่อไปก็ต้องเหาะข้ามหัวเรา และฝุ่นละอองที่ติดเท้าก็จะร่วงหล่นใส่เรา ควรที่เราจะขึ้นไปห้ามเสีย คิดแล้วก็ปาฏิหาริย์กายให้ใหญ่ เอาหางรัดเขาพระสุเมรุ ซึ่งสูงประมาณ แปดหมื่นสี่พัน โยชน์ไว้ ใช้พังพานปิดภพดาวดึงส์ บันดาลให้เกิดหมอกควันกลบไปทั้งภพ พระรัฐบาลเถระ เห็นความผิดปกติเช่นนั้น ก็ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระพุทธเจ้าค่ะ เมื่อก่อน พวกข้าพระองค์มายืนอยู่ตรงนี้ สามารถมองเห็นภูเขาที่อยู่ล้อม ภูเขาพระสุเมรุ สามารถมองเห็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้ สามารถมองเห็นเวชยันต์ปราสาทได้ สามารถมองเห็นธงเบื้องบนเวชยันต์ปราสาทได้ แต่มาบัดนี้ กลับไม่เห็นอะไรเลย ไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุไรพระเจ้าค่ะ เมื่อทราบว่า พญานาคผู้มีอานุภาพ เป็นผู้บันดาลฤทธิ์ มาขัดขวางหนทางพระพุทธเจ้า ก็อาสาที่จะไปปราบพญานาค ให้รู้จักคุณของพระบรมศาสดา แต่พระเถระถูกพระพุทธองค์ตรัสห้าม พระอรหันต์รูปอื่นๆไม่ว่าจะเป็นพระภัททิยะ พระราหุล ต่างก็ทูลอาสาที่จะไปปราบพญานาค พระองค์ก็ทรงห้ามเอาไว้เหมือนกัน เพราะทรงทราบว่า ไม่ใช่วิสัยของพระอรหันต์องค์อื่นๆที่จะทำลายทิฏฐิมานะของพญานาค ผู้มีฤทธานุภาพมาก ครั้นเมื่อพระมหาโมคคัลลานะทูลอาสา จึงทรงอนุญาต พร้อมทั้งทรงประทานพร ให้มีชัยชนะแก่พญานาค เมื่อพระมหาเถระ ได้รับพุทธานุญาตแล้ว ก็เนรมิตกายเป็นพญานาค ที่มีร่างกายใหญ่กว่า นันโทปนันทนาคราชถึงสองเท่า แล้วรัดกายของพญานาคราช ให้อัดแน่นกับเขาพระสุเมรุ ไม่ให้เคลื่อนไหวได้ ฝ่ายพญานาคราช ถูกรัด จนกระดูกแทบจะแตก ก็โกรธบันดาลโทสะ ได้บังหวนควัน พุ่งใส่พระเถระเต็มที่ พระเถระก็เข้าวายโยธาตุ บันดาลให้ควันเกิดขึ้นมากยิ่งกว่า พญานาคจึงทำอันตรายพระเถระไม่ได้ พญานาคขัดเคืองมาก ได้พ่นเปลวไฟ อันร้อนแรงเข้าใส่อีก พระเถระก็เข้าเตโชกสิณ เนรมิตไฟที่ร้อนแรงกว่า ต้านทานเอาไว้ ไฟของพญานาคราช ไม่อาจจะระคายเคืองผิว ของพระเถระได้เลย แต่พญานาคกลับถูกไฟของพระเถระ เผาลนแทบปางตาย พญานาคคิดว่า สมณะรูปนี้ชื่ออะไรหนอ ทำไมจึงมีฤทธิ์มากอย่างนี้ พระเถระรู้ความในใจของพญานาค ก็บอกให้ทราบว่า เป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า พญานาคจึงหาเรื่องต่อว่า ท่านเป็นสมณะ ทำไมจึงมาทำร้ายข้าพเจ้า การกระทำของท่านน่ะ มิควรแก่สมณะเลย พระเถระตอบว่า เรานี้น่ะไม่ได้ลงโทษท่านเพราะความโกรธ แต่ที่ทรมานท่าน ก็หวังจะให้ท่านละความเห็นผิด ตั้งอยู่ในทางของพระอริยเจ้า ท่านอย่าโกรธเราเลย ว่าแล้วก็กลับร่างเป็นสมณะเหมือนเดิม พร้อมกับสอนว่า ท่านน่ะเป็นเดรัจฉาน มีความประมาท ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ ไม่รู้จักคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ ตลอดจนมารดาบิดา ครูบาอาจารย์ ควรละหรือที่ท่านจะมาสำแดงความโกรธ ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระสาวกผู้มีคุณมาก แม้ละอองพระบาทจะตกลงมาเหนือเศียรของท่าน สิ่งนั้นก็เป็นมหามงคลยิ่งนัก หาเป็นอัปมงคลไม่ จากนั้นพระเถระ ก็บอกถึงอานิสงส์ ของการบูชาพระพุทธองค์แก่พญานาคราชว่า ผู้ที่บังเกิดขึ้นมาในโลกนี้น่ะ ยากนักที่จะได้เป็นพระพุทธเจ้า เห็นพระพุทธเจ้า บางคนเกิดมาหลายอสงไขยชาติก็ไม่ได้พบ อย่าว่าแต่การได้พบพระองค์เลย แม้แต่รอยพระบาทก็อยากจะได้เห็น ดังนั้นน่ะ ผู้ใดน่ะมีความเลื่อมใสในพระองค์ จะได้พลานิสงส์อันยิ่งใหญ่ ได้เสวยทิพยสมบัติในเทวโลก ชั้นใดชั้นหนึ่งในหกชั้น เพราะพระพุทธเจ้าน่ะมีคุณไม่มีประมาณ พุทธคุณของพระองค์มากมายเกินกว่าจะพรรณนาให้หมดสิ้นไปได้ ท่านน่ะเป็นสัตว์เดรัจฉานในกำเนิดชั้นต่ำ ถ้าไม่รีบกลับใจ ก็มีแต่จะต้องตกไปในอบายอย่างเดียวเท่านั้น ถึงกระนั้น พญานาคก็ยังไม่ยอมแพ้ ยังมีทิฏฐิมานะเหมือนเดิม คิดแต่จะหาทางกำจัดพระเถระอยู่นั่นแหละ พระเถระรู้วาระจิตของพญานาค ว่ายังไม่ยอมจำนนต่อท่าน เห็นทีจะต้องทรมานให้หนักยิ่งขึ้นไปกว่านี้อีก จึงเข้าไปในทางช่องหูขวาของพญานาค แล้วก็ออกทางช่องหูซ้าย เข้าไปทางช่องหูซ้าย ออกทางช่องหูขวา เข้าทางช่องจมูกขวา ออกทางช่องจมูกซ้าย เข้าทางช่องจมูกซ้าย ออกทางช่องจมูกขวา พญานาคถูกทรมานอย่างนั้น ก็เกิดทุกขเวทนากล้า คิดว่า ในนาคพิภพ ไม่มีใครนะ จะต่อกรกับตนได้ แต่สมณะรูปนี้นะ กลับทรมานเรา จนเหลือจะอดทน เห็นทีจะต้องล่อหลอก ให้สมณะนี้เข้าไปทางปาก เราจะได้เคี้ยวกินให้แหลกลานไปเลย คิดอย่างนั้น ก็ทำทีไปร้องทุกข์กับพระเถระว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ธรรมดาว่าสมณะ ย่อมมีแต่เมตตากรุณา ทำแต่สิ่งที่ชอบธรรมไม่ใช่หรือ แต่นี่ท่านมาแกล้งทรมานข้าพเจ้าให้เป็นทุกข์เหลือประมาณ ว่าแล้วก็อ้าปาก แยกเขี้ยวเข้าใส่พระเถระ หมายจะขบกัด พระเถระก็ไม่ได้สะทกสะท้าน ทั้งในคำขู่ คำกล่าวหา และการดุร้ายใดๆเลย ท่านบอกว่าการที่เราทรมานท่านนั้น ก็เพราะหวังจะให้ท่านสำนึกผิด มีศรัทธาในพระพุทธเจ้า จะได้เป็นอุปนิสัยไปในภพเบื้องหน้า ใช่ว่าจะเกลียดชังท่านก็หาไม่ได้ จากนั้นก็ปาฏิหาริย์กายให้เล็กลง เหาะวับเข้าไปในปากของพญานาค ท่านก็ไปเดินจงกรมอยู่ในท้องของพญานาค ทำให้พญานาคเจ็บปวดทรมาน กระสับกระส่ายไปมา แต่ในใจก็ยังไม่ยอมจำนน พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงทราบโดยพระญาณว่า บัดนี้น่ะพญานาคแกล้งยอมแพ้แก่โมคคัลลนบุตรของเรา แต่นาคตัวนี้เจ้าเล่ห์ยิ่งนัก คิดจะเข่นฆ่าในขณะที่ท่านเผลอ ทรงเปล่งโอภาสอยู่บนนภาอากาศ ตรัสเตือนพระเถระว่า พญานาคตัวนี้น่ะมีฤทธิ์ยิ่งนัก ท่านจงมนสิการให้ดี อย่าได้ประมาท พระมหาโมคคัลลานะทูลว่า พระพุทธเจ้าข้า ข้าพระพุทธเจ้าบำเพ็ญอิทธิบาทสี่ไม่ได้เกียจคร้าน ทำจนชำนาญ ปรารภอยู่ไม่ได้ขาด ย่อมไม่หวั่นไหวต่อพญานาคตนนี้ ส่วนพญานาคก็แกล้งทำให้ขอร้องว่า ขอพระผู้เป็นเจ้า อย่าได้เบียดเบียนข้าพเจ้าเลย จงออกมาจากท้องของข้าพเจ้าเถิด พระเถระทราบความประสงค์ของพญานาค ก็เหาะออกมานั่งอยู่ข้างนอก พญานาคยังไม่สิ้นพยศ คิดจะระบายลมออกทางจมูก ให้แรงที่สุด เพื่อทำลายพระมหาโมคคัลลานะให้ได้ พระเถระก็ทราบวาระจิตของนาคราช ได้เข้าจตุตฌาน รักษาตนไม่ให้เป็นอันตราย ลมที่เร่าร้อนนั้นก็ไม่อาจทำความระคายผิว หรือเส้นขนของพระเถระได้เลย ซึ่งพระอรหันต์รูปอื่น อาจจะทำปาฏิหาริย์ได้ แต่การเข้าออกจตุตฌานที่เข้าคล่อง ไม่ติดขัดเหมือนพระเถระ ไม่ใช่ทำได้ง่าย นี่จึงเป็นสาเหตุอย่างหนึ่งที่พระพุทธองค์ทรงอนุญาตเฉพาะพระเถระเท่านั้น พญานาคเห็นพระเถระไม่เป็นอะไร ทั้งยังไม่ได้หวาดกลัว ก็เลยเกิดความหวั่นไหวขึ้นมาในใจ เพราะมองไม่เห็นวิธีการที่จะต่อสู้กับพระเถระ คิดว่าสมณะรูปนี้น่ะ มีฤทธิ์มากกว่าเรา ถ้าขืนสู้ต่อไป เราก็จะได้รับแต่ความเจ็บปวด อาจถึงตายไปแน่ จำเราจะต้องรีบหนีไปเสียก่อน ไม่ยอมให้สมณะรูปนี้ทรมานได้อีกต่อไป ท่านพระเถระทราบความคิดนั้น จึงเนรมิตกายให้เป็นพญาครุฑ บินติดตามไป พญานาคก็แปลงกายเป็นสัตว์ชนิดต่างๆใหญ่บ้าง เล็กบ้างหนีไป พระเถระก็ติดตามไม่ได้ลดละ เมื่อพญานาคเห็นว่าจะหนีไม่พ้น ก็ได้แปลงกายเป็นมานพน้อย เข้าไปกราบแทบเท้าของพระเถระ และกล่าวว่า ข้าพเจ้าขอยอมแพ้แล้ว ข้าพเจ้าเป็นผู้มีความเห็นผิด มีใจบาปหยาบช้า ไม่ได้เห็นประโยชน์ที่จะเกิดแก่ตน เมื่อมาพบพระผู้เป็นเจ้า ก็ไม่ได้ถวายอภิวาท ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด พระเถระกล่าวว่า เราเป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระพุทธเจ้า เป็นศาสดาของเรา เพราะฉะนั้น ท่านจงเข้าไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อยึดเอาพระองค์เป็นสรณะเถิด ว่าแล้วก็พาพญานาค ไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อไปถึง พญานาคก็ก้มลงกราบนมัสการแล้วกราบทูลว่า ข้าพระองค์สำนึกผิดแล้ว แต่ก่อนข้าพระองค์เป็นพาล ไม่ได้รู้จักบาปบุญคุณโทษ ขอพระองค์ได้โปรดอโหสิกรรมในความผิด ที่ได้พลั้งพลาดเพราะอกุศลเข้าสิงจิตโดยเถิด บัดนี้ ข้าพระองค์ทราบแน่ชัดแล้วว่า พระองค์เป็นประมุข เป็นนาบุญของโลก จำเดิมแต่วันนี้ไป ข้าพระองค์ขอสละรูปกาย บูชาพระรัตนตรัยไปจนตราบชีวิตจะหาไม่ เนื่องจากพระพุทธองค์ทรงมีพุทธประสงค์ จะเสด็จมาโปรดพญานาคตนนี้โดยเฉพาะอยู่แล้ว จึงทรงประทานศีลห้า ให้รักษาตลอดชีวิต แล้วทรงแสดงธรรมให้พญานาค เป็นผู้มีจิตเลื่อมใส ไม่คลอนแคลนในพระรัตนตรัย หลังจากนั้น ทรงพิจารณาเห็นว่า ได้ล่วงเวลาฉันเช้ามาพอสมควรแล้ว จึงพาพระอริยสาวกกลับไปยังบ้านของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ท่านเศรษฐีก็ทูลถามว่า วันนี้เป็นเพราะเหตุใด พระพุทธองค์พร้อมด้วยหมู่สงฆ์ถึงได้เสด็จมาช้ากว่าทุกวันพระเจ้าค่ะ ทรงตอบว่า ไปโปรดพญานาค โดยโมคคัลลานะ ได้ทำสงครามกับนันโทปนันทนาคราช แล้วใครแพ้ใครชนะพระพุทธเจ้าค่ะ พญานาคเป็นผู้พ่ายแพ้ มหาโมคคัลลานะ ทรมานพญานาค ให้เกิดศรัทธา ในพระพุทธศาสนา เมื่อท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี สดับแล้ว ก็ชื่นชมยินดี ทั้งเลื่อมใสต่อพระมหาเถระ และเลื่อมใสยิ่งขึ้นในพระพุทธเจ้า จึงอยากจะฉลองชัยชนะอันยิ่งใหญ่ในครั้งนั้น จึงกราบขออนุญาต กระทำการบูชา สักการะพระพุทธเจ้า และพระอรหันต์ ห้าร้อยรูป โดยการถวายมหาสังฆทานตลอดเจ็ดวัน เห็นไหมจ๊ะ ว่าเพียงฤทธานุภาพ ของพระมหาสาวก ก็มีมากถึงเพียงนี้ ยังสามารถปราบพญานาค ผู้มีฤทธิ์มากได้ แล้วอานุภาพของพระบรมศาสดาจะขนาดไหน เป็นอานุภาพที่ไม่มีประมาณทีเดียว เพราะในโลกนี้ พร้อมทั้งเทวโลก จะหาบุคคลผู้มีอานุภาพ เสมอเหมือนพระองค์ไม่มีเลย เพราะฉะนั้น ในชัยมงคลคาถา จึงแสดงให้เห็นถึงว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงมีชัยชนะ พญานาคราช อย่างราบคาบ แล้วก็กลับตัวกลับใจเป็นสัมมาทิฏฐิบุคคลได้ จึงสมควรอย่างยิ่งที่พวกเราจะสรรเสริญพระพุทธคุณ นอบน้อมต่อพระพุทธเจ้า นอบน้อมต่อพระรัตนตรัย ซึ่งมีคุณไม่มีประมาณ และหมั่นเจริญสมาธิภาวนา นึกถึงพระรัตนตรัย นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ แล้วเราจะได้เข้าถึงพุทธะภายใน คือพระธรรมกายกันทุกคนนะจ๊ะ ท้ายที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่อง บังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้ สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้สุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์